อีกคนอยู่ไหนอ่ะ
เซิร์ฟน่าจะ bhop ได้นะจะเป็นอะไรที่ดีมาก
อืม
เหลือคนเดียวลุยแม่ง
โอ้ย ซอมบี้
บัฟไอ้คนเนี้ยบัฟ
ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
อีกคนนึงอยู่ไหนอะ
แซดเอ็ม ซอมบี้ปะทะ
เดี๋ยวพี่เนี่ย
มนุษย์นะฮะ Survival
ออกมา
ซอมบี้มี <laughs> ภารกิจนี้ซอมบี้ต้องฆ่า
มันเพิ่มเลือดไม่ได้
มันผู้รอดชีวิต เอ้ย ใครบั๊กเนี่ย
เจอแล้ว
ผมบั๊กได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปให้มัน
บั๊กได้ไงวะ
เจอแล้ว มันดีแล้ว
เจอตั้งนานแล้วเพื่อน
เออ
ไปแล้วตก
แล้วแกชื่ออะไรนะเพื่อน แชมป์
อืม โอเค
นี่โอเค
อ๋อต้องเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย โอเค
ฟังขึ้นเยอะ
อ่ะ รอรอรอ
เอาจริงๆนะแรก engineer ก็ได้นะ
อย่าบักด้วยอย่าบัก นั่นมีคนบักแล้วตายด้วยนั่นนั่นนั่น
สมควรตาย
พยายามยิงให้คุณ เอ้ยไม่รู้แต่ที่รู้บักพยายาม
คนไทยพี่คนไทย
ฮะ
ผมจำได้มันพูดอยู่
ผมละ บอกอย่าบักยังกัน
ซิกแซก
ไม่อยากเล่นด่านนี้เลย
ซิกแซก ซิกแซก
ไม่อยากเล่นด่านนี้เลยใหม่ๆ
ลงมา
จะตาย
ดู
อยากเล่นด่านอื่นมากกว่า
ประตูเปิดครับ บุก บุกครับ ตี ตีปราสาทเมืองไทยแตกไม่ใช่
เรื่องรถเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้
ผมแม่งอยู่ข้างบนกันหมดเลย
เดี๋ยวฮิวให้
กูจะไปฆ่ายังไง
อันเลยอันอันอันดิ
My god Oh my god
เรื่องรถเดี๋ยวฮิวให้
ตบ
แล้ว
ตบมัน โอ๊ย โอ๊ย เลือด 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 กูเก็บก่อน
ไอ้
ใครอะไรเนี่ย เมื่อกี้
ไปตรงนี้มันได้คะแนนมากกว่าคน
โอเค
อยู่นิ่งๆ
ก็นั่นนะ
หาพวกเพิ่ม โดยการฆ่าคน
หมอสายฮิว
คิวสายหมอ
เฮียสาย
ไปบุกอีกรอบ อีกรอบหนึ่ง แคปได้ก็บุกเข้าไปครับ
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมา
อืม อยู่ไหนวะ
ตัวแรก
กลัวสปายมากกว่า
แน่เลย
จะรอหมอทำไมเนี่ย
โอเค
โอ้โหแม่งแหลกอ่ะโอ้โห
คิดผิดแล้วไพโล คิดผิดแล้วเก็บเลือดก่อน
ยิวไอ้เหี้ย
ตายไหมนะ
ว้าวแต่เมื่อกี้แหละจริง
โอเค ผมจะข้ามไปตีธนูเลย อ่ะ อ่ะ ค้าง อือหือ อือหือ
ก็แหลกโดนฆ่า
อือหือ อือหือ เข้มข้น อ่ะ ตาย
ไอ้เหี้ยแหลก
ได้มาหนึ่งคน
หมอหิวหน่อย
แป๊บนึงสิโหฮิวทีละคนเลย
ข้างล่างมีกระปุกแกะจะอย่าไปเหยียบ เหยียบ
ใช่
เนี่ยแถบแบบเดินขวา
อ๋อ เอ้า
เหยียบ
กูตายเพราะอะไร
ฮิวนะครับ
ตัวอะไรนะ
หมอสายทางขวามา
พอยอมมีเวลา
แล้ว เดี๋ยวเราลอง
อือหือ
บ้านเรา
ค้างอีกแล้วโอ้ค้างอีกแล้ว
โอ้ โหลุมชุลมุนครับชุลมุน
สบาย
อือเอ้ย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  ลุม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 
โหโดนลุมสกรรม
โดนลุ่มอ่ะ
ไอ้จำไม่บักเลย
เอ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงบั๊กหรือเปล่า
วะ
นานแล้วไหนเฮีย
ดีหน่อย
เอ้าทำไมตรงนี้โดดไม่ได้
ขอร้องมันบักเออเออขอร้องอันนี้ขอความร่วมมืออะ
เอ้าตรงนี้โดดไม่ได้เหรอ
ไอ้นี่แม่งจะบักตายได้หรือไงวะ
โอเคอย่าตาย น่าจะบั๊กตรงนี้ อ้าวไม่มีฮะ
บ๊ายบาย
อ้าวชนะครับ อุ้ย เป็นคนอีกรอบเป็นคนครับพิมพ์สื่อ อ้าว เล่นเป็นอะไรดี sniper ดีกว่า sniper ไม่โกงมาก ถ้าเล่น engineer นี่ ชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอร้องตอนนี้อย่าแหลกเลยกูไม่อยากตาย
ไม่เอาดีกว่า โอเค
ไปเลยสบาย
จุดไฟครับ เอ้า
อ้าวไอ้นั่นมันนานแล้วใช่ไหม
แล้วก็มาโดดโดดตรงนี้ กระโดดแล้วก็ยิง เอา
ไอ้มันเตะไม่ได้
โดนไหม ไม่โดน
อันนี้มันเตะไม่ได้
มันเตะไม่ได้มันเตะไม่ได้มันเตะไม่ได้
โดนโดน
มันเตะไม่ได้ โอ้โห
เถียงด้วยนะ
โอเค
บ้า
โอ้โห โดนแคป แคปเยอะมาก
มันมีแต่มันออกเองนะคือ
เออพี่คิวคนนั้นผมพี่ไม่ค่อยพูดอะพี่เข้ามาเล่นผมเห็นพี่บ่อยมากอะ
เฮ้ยเริ่ม จะเล่นละ
โอเค
โอเค
ตายหนึ่ง
ระวังสปายระวังสปายไอ้คน
ไม่โดน
อย่าแหลกนะขอร้องพี่เดี๋ยวแหลกอีกว่ะกลัวว่ะ
ขึ้นมาไหมเนี่ย
สปายตัวนึง
โอเค
สปายนั่น
ฮะ
เอาไปเลยกูมองหน้า
กูตาย
เฮ้ยชิบหายนั่นไงสปายสปาย
ป้องกันก่อน สามสองหนึ่งประตูจะปิด โอเค
ไม่ใช่
สปายไพโลสปาย
อ้วนนะ
เรารู้ แล้ว
จุด A โดนแคป
ไปลงมาหน้าพี่
จุด A โดนแคปแล้วอีกฝั่งนึง ไม่ทันอะ รออีกฝั่ง B แล้วกัน
ยาย
เชื่ออ้วนมองแล้ว
โอเค
มองอะไรอ้วน
เอาอีกดอกหนึ่งไหม
ไอ้อันเดอร์เบสไปอันเดอร์เบส
ตายได้ เจ็บ นึกว่าแม่งหยุดนิ่งไอ้สัตว์รีว้ามีต่อหน้า เสียงเจี๊ย
โอ้โห
ตรงงาน
รับไม่ไหว เยอะไป เยอะไป
ไปยืนมุมเลยเออ
เยอะไปโอ้ เยอะเยอะ
ยืนมุมแล้วพี่คิดว่า
โดน
นี่
นี่เนี่ย
จะขึ้นมา
มันค้างด้วย
บั๊กจังเลยนะ
บ้านอยู่ตรงไหนอะพี่
บักมันมีสองที่
โอ้
ใครบั๊กกันเนี่ย
บั๊กบั๊กในหินนี้
สามเลยแหละตรงหินแล้วก็ตรงป่า
เลย คือขอร้องนะ เราเล่นดีๆได้ยังบั๊กอย่างเออคนนี้ก็ยังเอาอย่าง ไอ้ดีสมามาเออไอ้พวกนั้นแม่ง
มันบั๊กอยู่ไหนเนี่ย
บั๊กเออไปนะที่ไม่ไม่ไม่มีใครกล้าบั๊กกันนะแบบเฮ้ย
แล้วมัน
เอาแบบไม่ตามไม่ตามคนอื่นดีกว่าไม่ก็ยัง
ต้นไหนบั๊กแล้ว
โอ้ฉลาด
เสียง
เฮ้ยมันใกล้จะตายแล้วมันใกล้จะตาย
แฮะ โอ้
เสียงอ่ะ
เอ้ยมันเหลือ
ใครก็ได้แคปเปิดประตูหน่อย
แล้วโดดไปทำไมอ่ะ
เสียง
แคปเปิดประตูหน่อย
ไม่ เดี๋ยวประมาณ
จะโดดไปถ่ายกันทำไม
มันลงมันลงแบบมันลง
อ๋อนี่ไง เอ้า
ไงบอกแล้ว
ตายเพราะบั๊ก
นี่มันไกลเนี่ย
อ๋อเหมือนเป็นเฮือกสุดท้ายอะ โอเคคราวนี้ผมลงไปบวกเลยแล้วกัน
สเปนดา ลาบาลินดาดา อา ทูนา ลาบาลินดาทูนา ทูนา ทูนาทูนาทู
ไหนวะ โอ้ไปเอกันใช่ไหมนะ เอ้าเอ้าใครบวกครับนั่นน่ะ
โอ้ยเดโมแมนไปบักสองคนนะ
ไหนอะ
บั๊กอีกแล้วโอ้โหไม่สนุกเอ้าตาย
ไอ้เหี้ย
อ้าวตาย
อีกแล้ว
เปลือก
น่าสงสาร
ไม่น่าควายเลยจริง
โอ้โห บั๊กอีกแล้ว
ๆรอคนมาแคปบีดีกว่าไหม
คนแม่งยาวอ่อนมาก
คนบักป๊อต
รอประตูเปิดดีกว่าแล้วค่อยลงไป
เออตอนบางที
ประตูเปิดปุ๊บนี่ลงมา
ว่ามีใครตามกระแสบั๊ก
ริวจินเคโนคุเร่
มีคนนำบั๊กแบบหลายๆคนแล้วไปตามกันไอ้นี่
แคปแคป
คือแบบ
อ่ารอมันแคป
ขนาดแค่สิบสี่คนก็ยังบั๊กกันน่ะ
ริวจินเคโนคุเร่ นี่
โอ้ มา
สวย
ตามชื่อฮะเดวิลฮะเดวิลฮะเดวิลฮะตามชื่อ
ต้องจดชื่อบ้าง
โอ้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมัน
หาย This game is for Thailand.
เฮ้ย หมอ ยา
This game for Thailand.
ตี ตี ตีตี ตี ตีตี
This game for Thailand.
ตี
เพื่อน
ตีตีตี อืมเข้มข้น
เยอะแยะอย่า
มีจะมีใครโดดมา
เพิ่งสบาย
This game for Thailand.
เชียร์อะไรของมึง
รถแตก
พูดไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยรอรออะไรนี่ไง
My name is Nick.
พูดอะไรนะ
ริวเจนโอ้ยทำไมเหลือสี่คน
เออพูดภาษา
ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอะ
ไทยภาษาไทยก็ได้
หัวคราวนี้ต้องรอมันขึ้นมาละ
โอ้พอดีว่าผมเป็นคนที่พูดภาษาไทยไม่เก่งเท่าไหร่นะ
ไม่ไหวฮะลงไปข้างล่างโดนลุม
ถ้าคุณต้องการ
เออเรื่องมึง
โอ้ยไม่
ที่
เรื่องมึง
ไม่
ต้องไปอีกฝั่งนึงดีกว่า
ถ้าคุณที่ต้องการจะให้ผมพูดภาษาไทย ครับ
เอาโบแมนมาห้องนี้อ่า หมอหมออยู่นี่มานี่ข้างใน อุ้ยริวจินเคโนกุเล่
เฮ้ยมันอยู่ในซอง
จำได้ว่าเองเป็นคน
เยอะจริงๆนั่นแหละ
เอาปิงโพสแต่รูปโป๊เอ้ยโพสแต่รูปคอส
Yeah, I can say English.
อ๋อมันเป็นการ
เออปิงอ่ะเออคือแบบ
เออ
คือแบบไปโพสอย่างมาแต่ละอย่างโพสเอเออ
อ๋อมันไป
แล้ว
เฮีย
แล้ว
เดี๋ยว
เปลี่ยนมือไง
เดี๋ยว เฮียเดี๋ยวพี่ปิงมาเดี๋ยวพี่ปิงมากูจะบอกให้พี่ปิงแบนมึงคนแรกเลย
ปิง
โอ้โห
ใครอะ
เออเรื่องเองเรื่อง
ใครที่
Devil six six six
ไอ้หก หกหกอะไรเนี่ย
ถ้ายอมรับความจริงไม่ได้ก็นั้นนะเออ
ทำไมมันทำอะไรกัน
จะแบนทำไมอะ
อ๋อ รู้ละ
เป็น
โอเค
ก็พี่ปิงก็มาตั้งนานแล้วนี่
เอา
น่าสงสารเฮ้ยนี่มาไปแทงหลังเลยเหรอ
โอ้แอดมินมาครับ แอดมิน แอดมินมาแทงหลัง
โอ้โห
ว้าไปแทงหลังเลย
โอ้แอดมิน
พี่ปิงมาแล้วเหรอ
ดูสิครับ
แต่ว่ามองไม่เห็นอะ
โอ้มีแอดมินมาเคลียร์ด้วย
ชื่อพี่ปิงอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
ไปหนึ่งงดงด
มันอยู่หลังมันอยู่ล่างสุดเลยเหรอพี่
เออผมเอาคอนตัวเองหน่อยนะไม่ดู
อ้าว re serv ครับ รีเปลี่ยน map โอเค จบเพียงเท่านี้ดีกว่า คลิปจะได้ลงเร็วๆ